ครับ สวัสดีครับ ผมอ่านายเดชฤทธิ์เนรมิตนะครับผมก็อ่าประจำอยู่กับตัว Future Lab กับทางอ่ามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีครับผม ก็งานที่มานำเสนอในวันนี้ก็คือตัว เอ ไอ Driven Two Phase Cooling System with Microchannel Innovation for Data Center ครับผม ก็คือโดย ปกติแล้วเนี่ย ตามหลักของ Moore's Law เนี่ยก็คือในอนาคตเนี่ยตัวชิปน่ะมีขนาดไมโครทรานซิสเตอร์ที่เล็กลงทำให้แต่ขนาดตัวทั้งหมดรวมๆยังเท่าเดิมนะครับ แต่ว่าตัว energy consumption เอยความร้อนเอยที่ปล่อยออกมาเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆทุกปีครับผม แล้วก็ ทีนี้เนี่ยก็คือด้วยความที่ตัว Data Center เนี่ยมัน run ตลอดเวลาแล้วก็อะไรตลอดเวลาเนี่ยมันก็ส่งผลทำให้ตัว มีการปล่อยความร้อนตลอดเวลา แล้วก็ อีกทั้งปัจจุบันเนี่ยระบบที่ยัง cooling ปัจจุบันจะเป็นตัวระบบส่วนใหญ่เป็น cooling เป็น water ซึ่งจะมีอยู่ด้วยกันอ่าหลากหลายแบบเลยทั้งที่เป็นแบบ ตัว อ่าอย่างเงี้ยที่ก็เป็น submerge ก็คือแช่ลงไปในน้ำเลย แล้วก็มีการใช้อากาศตรงๆ ซึ่งผลปรากฏว่าพอเรามานั่งดูแบบเรื่องของ efficiency แล้วก็ energy consumption เนี่ย ผลออกมาก็คือตัวที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือจะเป็นตัวที่เป็น liquid cooling ซึ่งในปัจจุบันส่วนใหญ่เขาจะเป็น single phase ก็คือเป็นพวก liquid ปกติ แต่ว่าตัวของเราเนี่ยใช้เป็น two phase ก็คือตอนแรกอ่ะมันจะเข้าไปเป็นแก๊สก่อน แล้วก็พอโดนความร้อนเข้าไปเนี่ยมันจะเกิดการเปลี่ยนเฟสกลายเป็นของเหลว แล้วก็ทำกระบวนการนี้วนใหม่ ซึ่งข้อดีคือเวลาพวกอ่า พวกวัสดุพวกอะไรพวกเนี้ยเวลาเปลี่ยนเฟสเนี่ยมันจะสามารถดูดความร้อนได้สูงมากกว่าปกติ แต่ว่าตัวงานของเราตอนนี้จะเป็นโฟกัสตัวกับตัว heat sink ก่อน ก็คือ heat sink ปกติอ่ะมันจะเป็น heat sink แบบแผ่นเรียบๆเป็น plane แต่ของเราเนี่ยจะมีการเซาะร่องเป็น groove groove wall เข้าไป ซึ่งส่งผลทำให้ตัว efficiency การระบายความร้อนเนี่ยโดยทั่วไป plane wall อยู่ประมาณนี้แต่ของเราอ่ะเพิ่มขึ้นจากเดิม หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งอันนี้แค่เป็นแบบระยะห่างที่เรากำหนดขึ้นมา ซึ่ง อย่างบางทีอ่าในตัววิจัยของเราเนี่ยจะมีการเพิ่มระยะตรง groove ขึ้นมา ซึ่งจาก ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะเพิ่มไปอีกกลายเป็นตอนที่ผมดูตอนนี้ก็มีถึง ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ซึ่งมันสามารถช่วยได้แบบมหาศาลไปอย่างมากครับผม แล้วก็อีกทั้งเนี่ยเรายังมีการใช้ตัวกล้อง High Speed Camera ซึ่งเป็นการจับ bubble ที่เกิดขึ้นในนี้นะผม อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่จับ bubble detect แบบนี้ได้เลย ซึ่งการที่เราเอา เอ ไอ มาจับเนี่ย มันสามารถทำให้เราได้ข้อมูลแล้วก็มาวิเคราะห์ข้อมูลได้มีความแบบละเอียดมากขึ้น คือเมื่อก่อนอาจจะต้องอาศัยการใช้กล้องแล้วก็มาแบบจับนั่งวัดรายวิดีโอรายวิในนาที แต่ว่าตอนนี้มีการเอา เอ ไอ มาช่วยในการจับพวก bubble ที่เกิดขึ้น ซึ่งมันสามารถส่งผลให้เราสามารถ improve งานได้มากขึ้นไปอีกครับผม ครับผมก็ขอฝากตัว Future Lab ของทางมหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าธนบุรีไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ